สำบายดีพี่น้อง มากินข้าว มากินข้าวนำกันพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ
น้ำพี่น้อง
สิ้นหลอด
เด้อ
หากินยาก
ผู้เจ้ากินปลาแดกบ่เนี่ย เอาปลาแดกมาขึย
เรียกว่าปลาแดก
บ่ อันนี้มันเป็นอันนั้นตัวนี้ แจ่วบักขาม น้ำพริกมะขาม
น้ำพริกมะขาม ไปกินมื้อ
เอื้อยแล้วเฮ็ดมาให้ เอื้อยแล้วเฮ็ดมาฝาก
มากินข้าว ข้าวสวยพี่น้อง มา มื้อนี้บ่ไปหยัง เฮาตื่นขึ้นมาก็กิน
มื้อนี้บ่มีพี่น้อง มาทางนี้คือบ่มีพี่น้อง
บ่มีพี่น้องมาอั่น
มาส่งข้าวส่งน้ำเลย
เขาไปหาอุ๋งอิ๋งเบิด
ไปบ้านอุ๋งอิ๋งเนี่ย
ไปหาบ้าน ไปหาอุ๋งอิ๋งหมดเพิ่นน่ะ
แค่ตอนนี้เพื่อหายแห้ง อิหยัง อ่ะ มันบ่มีน้ำอยู่ข้างใน
นี่หยัง เอา ฉันคือซักมาเดี๋ยวนี้คือจังบึ้ม
น้ำบ่ไหลติ
บ่ไหล
ไปน้ำรีสอร์ท
น้ำนี่แหม
น้ำหั่นแหม อันซักมาเดี๋ยวนี้คือทางบึ้มๆ อยู่ ห้องน้ำนั่นดิ
หาบ่พอจ้ะ
สิว่าเอาสิอันแห้งไว้อาบ
ใส่เดี๋ยวนี้ นั่น
อันนี้ห้องน้ำนั่นแหม
30-40 ห้องนะ
คือทางบึ้มๆ อยู่ คือสิว่าน้ำบ่ไหล
ไปสำรวจ
โอ้ย
ไปอยู่หั่น มันมีปั๊มอยู่หั่นก็บ่ไหล
โอ้ย ก็ไปเบิ่งในเปียงห้องน้ำมันไล่ๆ อยู่นั่นแม่เอ้ย ว่าแม่นทางที่เจ้าสิไปนำน้ำพุ้นตั๊ว ฉันคือซักมาเดี๋ยวนี้ น้ำว่ามันสิพัดคนไปนำพุ้นต้นนั่น อยู่หน้าห้องน้ำไล่ๆ นั่น
แข้วยำสิ้นแห้ง ก็สิไปนำเลยพี่น้อง
เอาแถวดีนะ
หืม
แถวดีนะ
เฮ้ย ไปถอนเอาอยู่เลย
ตอนนี้เนี่ย
โคนมันแล้ว น่ากินพี่น้อง
ยัดอยู่หู
เข้าไปยัดอยู่หม่องเก่า
แบบคู่รถทวงเงินกล้วย
ขอบคุณนั่น ขอบคุณป๋าทวน ขอบคุณ
อยู่หน้าบ้านเรามีต้นเดียวเนี่ย ต้นเดียวสองหน่อแล้วก้นให้ซ้ำ
กับแฟนเพิ่นก้นให้จ่อย มีสองต้นก้นให้ซ้ำ
สิว่าเป็นหวีค่ารถบ่
เอ้ย มันเป็นแม่คุณนั่นล่ะ เฮาสิได้โชค ให้มันเป็นหวีเอาได้โชคเลยนี่
เนาะ
โชคใหญ่เลยล่ะนี่ ถ้าเป็นอีหลี มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ
บ่กล้ากินแล้ว ขึ้นรถบัส
ไป
หยังย่านฮาใส่กันบ่ ย่านเขาว่าเหม็นหยังว่าติ นั่นแม่ครูบองปลาแดกเอามาเนี่ยไป ซอยว่านเอามาให้เนี่ยนั่น นั่นถุงหอยนั่น แซ่บๆ
เนี่ย
เออ เอามันอยู่นำกันนั่นล่ะ เป็นกระปุกอยู่หั่นล่ะ แซ่บๆ เคย เคย เคย
ข้าวผัดแต่มันคือมีน้ำมัน
บ่อันนี้มันไหลใส่นี่ นี่ คู่แล้วว่าเขาพาเต็มคืออันนี้น้ำอันนี้ไหลใส่นี่ มันแข็ง
มองน้ำกัน
อืม มันพยายกินหมากสะตอพี่น้อง
กินได้ก็ได้ กินยังไงก็ได้ให้มันอิ่มพี่น้อง นอนยังไงก็ได้ให้มันหลับ
กินจั่งใดก็ได้ว่าแต่มีซี้นแห้ง
กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ
เอาบ่เถอะ
ไปกินแล้วเด้ว่าหันขวดหนึ่งมาแต่ซักผ้าว่าหันน้ำด้วยอยากกินน้ำแห้งร้อน
อูเขาอูน้ำเด้อนี่
ซักผ้าก็ซักผ้าตากแดด
ไปเซ็นกับป้าไปเยอะๆเด้อกับทางตลอด
โอ้พญายุทธมีปลาแดก
เพราะว่าไว้หยุดมีปลาแดก
นี่สุอยาง กระดาษมากระนาน
บ่มี
กระดาษฉันบ่ได้เอาลงมาอยู่เทิงรถ เที่ยวขึ้นแต่รถหลายฉันจะว่าปวดขาแล้ว
เจ็ด ส่งอย่างของ
ปวดขาแล้วเที่ยวขึ้นแต่เทิงรถหลายจักเอาหยังแหน่
ไม่ขึ้นจะหายแล้วก็ตัดสินใจไปเช่าโรงแรมซะ
ครูเจ้าเคลียร์ลงนี่
แต่ว่าตื่นจนปวดหลังปวดหลังเป็นจัง
นี่เอางาอันนี้เคลียร์ลงนี่
เตียงสปริงอย่างดีแต่ว่าปวดหลังแห้งตื่นขึ้นมา
ที่หลักเฒ่าแล้วเนาะ
พ่อบ่อยากนอนแต่เตียงสปริง ไว้พายุก็มีติงดึกอยู่นี่แหล้วสนามหญ้านี่แหล้ว
ใครใครได้กลางอันนี้อันนึง
ไข่จังขึ้นสูงบ่เนี่ย
ใช่ปะ
ฮะ
ไว้หยุดไข่มื้อคืนนี่
ขึ้นไข่ไหม
เขาเศร้าจะหาเขาไข่
แต่ว่าก็ใส่ยาหยังก็ตอนที่ค่อยเกินติ
เดี๋ยวค่อยกิน
มันก็ไข่เปลี่ยนมาหลายมื้อแล้วเด้ครูเป็นหุ่มๆแหม
อันฮอนอาทิตย์อะไรนะแล้วก็
ฮะ
อัปปะคั่วสมัยก่อน
เอาปลาคั่ว
เออกันใครยังไงกินมันเศร้าไว้ไว้
เป็นแบบใดอะปะคั่ว
ยานั่นว่ามันติยา
อันเลี้ยงนะแม่
ยา
สมัยเก่าเนาะอัปปะคั่วกับไพลานาอย่างไรกิน
แม่ลูกอ่อนติ
บัว
เอาปลาคั่ว
นี่สีเหลืองๆกลางห่มนะแม่
นั่นแล้ว
คือบ่เคยเห็นจักเที่ย
โอ้ย
หาซื้อยากขึ้นยังตัว
เขาเรียกว่ายาในตำนาน
ติ
เศร้าไว้
คือกันกับยาไปพูด
ไปกินอยากแก้คันเป็นไข้เนี่ยกิน5เม็ดนึงกินเดี๋ยวไพลานาเม็ดนึงเศร้าไว้ไว้
ยังบ่ทันมากินได้เพียง
อีจะปอกที่ฟรีนะบ่มี หาชื่ออยู่
เจ้าไปซื้อไสมันหาซื้อยากเด้เนาะ
บางร้านจะมีบางร้านก็ไม่มี
ยังว่ามันหาซื้อยาก หาซื้อยาก
มันกินพอได้นอนจากตื่นขึ้นมันได้สดชื่นเนี่ยวะ
อ๋อคือเอาให้กินแล้วว่าหั่นคือบ่นอน นี่เขาเจนกับไปพะล่านั่นคือบ่นอน
มันจะอีพระราฟ้าขาว
กินเลยเตีย
อายุบอกพระราฟ้าขาว
เอา
มีอยู่ครูบ่ต้องเอามาเอาไว้ถ้ากินโลด
ฮะ มันตื่น
มีอยู่อยู่นำฉันมีอยู่
ตื่นปุ๊บมันจะง่ายอะไร
นำฉันมีอยู่ฉันซื้อมาแต่บ้านอยู่
ทำไปก่อนนั่นเอง ไม่ยังปอบ
อยู่นอนอยู่อย่างนั้นบ่หลับ
บ่แม่กินพะยหยุดพี่น้อง กินกับหยังก็ได้แล้วว่าแต่มีซี้นแห้ง <laughs> กับหมากสะตอกับบักถั่วพู
กินให้มันหลับ
อากาศจะมีครับ
อืม
นอน กินแล้วนอนติดมีแฮงอยู่ดอก กินยา นี่กินนี่ไปมันคันคอแล้วก็กินนี่ดอก
ดาดคอจาดโลด
นี่ดอก แต่ว่ากระเทียมโทนอยู่ไสบุเฒ่า
ใส่บ่
กระเทียมโทนกินเข้าไปไหม้ฮอดคอ
แก่ได้บุแล้ว
อันดำๆ นั่นบ่ ดองน้ำผึ้งนั่นบ่
บ่แม่น กระเทียมโทนหัวเดียวนั่นน่ะ เขาเอิ้นกระเทียมโทน
เจ้าเราเฮ็ดอิหยังก็ต้มมาดองอันดำๆ นั่นแหละๆ
อิหยังอันดำ
กระเทียมโทนนี่แหละ แต่เขาลองดองน้ำผึ้งอะไรเนี่ย
บ่รู้
อันนี้กินง่ายครับ ไม่ต้องสูง
ไว้เธอกินนี่บาดคอไปเลยเหรอ
เป็นไง อันนั้นเป็นยังไง เท่ากัน
ใช่
ไอ้พองจะมีขยะนี่
เป็นไงลิ้นแข็งนะเพื่อน
หลานพญายุทธ
หลานไส้
อะไรเป็นยังไงเหรอ
เป็น
แต่ว่าไข้ขึ้น จะวางมาทันมาซ้ำ
ไปซ้ำอีกอะ
ไปหาหมอใหม่อยู่
ว่าไปหาซินแสทางไหนบุ
เอ้ย ก็สิว่าไปทั่วทีปทั่วแดนอีกอะเนาะ บ่ คันว่าไข้ก็ต้องไปหมอเก่า
ว่าเขากดหลังให้ปัดบาดเดียว เซานั่นบัดนั้นกลับมาฮอดเฮือนเป็นอีก เอาหมอนวดเลยคือสินวด กดจุดเดียวสิเซาอยู่ที่นั่นน่ะ
บ่ คันว่าไปหาหมอนี่เนาะพี่น้อง คันว่าไข้ก็ไปตั๊ว อย่าไปหาหมอเรื่อยไป
เรื่องหลายโมงบ่
ฝังเข็มเป็น 200-300 เข็มพุ้นเนาะ มันเป็นนั่น มันเป็นเส้นเลือด
เลือดฝอยแตก
ฝอยแตก
เขาว่า หมอว่า เขาว่าคันแม่นเส้นเลือดอันใหญ่แตกนั่นแม่นเจ้าพิการ บ่พิการก็ตายแล้ว เขาว่า
เลือดฝอยแตก
เส้นเลือดฝอยแตกซื่อ
เอา เขาเลยแทงเข็มมัน
ถ้าเห็นก็ยัง เครียดหนัก
บ่ เราไปเตะบอลมา มีเมียจังซี่แหมครู ร่างกายมันก็จักสิจั่งใดล่ะเนาะ
อ่อนแอ
บ่รู้จัก
ฮีทสโตรกบ่เคิน
จัก บ่รู้จักนำเขาเจ้า แนวเฮาก็บ่รู้นำเพิ่นเนาะ ได้ยินแต่ว่าไปเตะบอลมา สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า
เอาจบแล้ว
สำหรับคลิปนี้ สำบายดีพี่น้อง